สื่อมวลชนนะครับเซเลบริตี้แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์นะครับตลอดจนเดอะมอลล์แล้วก็ลูกค้าที่อยู่ในที่แห่งนี้นะครับและขาดไม่ได้อย่างยิ่งก็คือ card game player ที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ ในครั้งนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมสู่สนาม Bandai Card Game Fest 2324 World Tour in Bangkok นะครับและผมก็ขอเปิดงานอย่างเป็นทางการ แล้วก็ดีใจอย่างยิ่งนะครับที่ทุกท่านได้เข้ามาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ในงานในครั้งนี้เนี่ยเราจะมีการแข่งขันการ์ดเกมไม่ว่าจะเป็น One Piece นะครับ Battle Spirit นะครับ Digimon Union Arena และก็มีการเปิดนะครับให้ทดลองเล่นการ์ด Dragon Ball นะครับซึ่งกำลังจะมี นะครับการทำตลาดในปีหน้านะครับ แล้วก็หวังว่าทุกท่านจะสนุกกับกิจกรรมของเรานะครับ แล้วก็รวมถึงการถ่ายรูปเช็คอินนะครับกับ เรือ Thousand Sunny นะครับที่มีการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยที่งานแห่งนี้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกันถ่ายรูปแท็กแล้วก็โพสต์นะครับลงในโซเชียลมีเดียนะครับแฮชแท็กว่า Bandai Card Fest นะครับ ไทยTS 2023 นะครับกันเยอะนะครับ ขอบคุณมากครับผม
นี่เลยนะครับผม